นี่คือผลงานครับ หมักเทนเดอร์เราได้ NPK แล้วเนาะใส่ใบหยกลงไปบำรุงอีก
ครับ งามจริงงามจริงครับ
แล้วก็ฉีดกิ่งทองทางใบอีก
ครับ เอางี้3รุ่นสุดท้ายนะที่ตั้งแต่ข้าวเริ่มออกนะ
ครับ
ยันข้าวตัวนี้นะฉีด3ครั้งอีก3ครั้งผมไม่เคยใส่
ครับ
เพี้ยกระโดดไม่เคยใส่หนอนม้วนใบเลยใช้แต่ไอ้นี่กิ่งทองกับแคลเซียม2ตัว เนี่ย
รู้เรื่องเลย
ครับรู้เรื่องเลย
สนิทเลย
ครับแคลเซียมเนี่ย
โอ้โห
มันถึงได้แข็งแรงแล้วก็ผมว่ามันถูกเลยมันถูกชุดเลย
ถูกชุดเลยนะ
ถูกชุดเลย
ถูกชุดด้วยแล้วก็ต้นทุนเป็นไงนะ
ต่ำนะครับต่ำ
ต้นทุนต่ำมาก
ครับมันไม่ เยอะแยะเลย คนฉีดยังบอกครับทำไมเอามายามาน้อยจังแล้วทำไมไม่ผสมยาฆ่าแมลงเลยล่ะผมบอกผมมั่นใจ พอลองดูแล้วไม่มีแวกดูแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ใบ
ก็ไม่ใช้
แล้วขนาดรวงก้มหมดแล้วเม็ดใส่แล้วใบยังสะอาดนะ
ใบ
ใบสะอาด
ก็ใบเนี่ยดูดิใบยัง
สดอยู่เลยนะ
สดอยู่เลยครับ
อ๋ออันนี้คือสมบูรณ์
ครับ
โอ้โหอันนี้รอบนี้
ก็นี่จะเกี่ยวนะจะเกี่ยวตอนนี้ถามว่าวันมันจะขาดไป2วันเท่านั้นนะธรรมดานะฮะ
เดี๋ยวดูว่ารอบที่แล้ว10
ใบ เนี่ย
เศษใช่ไหมเดี๋ยวดูรอบนี้
ครับเสร็จ ครับรอบนี้ผมเนื้อฝ่า
เยอะกว่าแน่นอนเพราะมันเนื้อกว่ารอบที่แล้ว
ผมว่าเนื้อฝ่า เนื้อฝ่าเนื้อฝ่าครับ
อันนี้ของเราพันดูรวงเนาะชัดเจนเลย
<laughs>
<laughs>